แป๊บหนึ่ง เอาไหม
Reloading.
ไปแล้วนะ
Holy smoke. Stim beacon here.
I'm out of here.
Between the eyes.
มากเลยเพื่อน
โอ้ ยิงไม่ตายดิไอ้เหี้ย
Spike planted.
Reloading.
พวกกูจะไปแฟงคนเดียวใช่ไหมผมไปไม่ได้หรอก เคลียร์ละ
อะไรเป็น
เคลียร์ทั้งทั้งระเบิดทั้งน้ำแข็งเลยเฮีย
เดี๋ยวแหละ เฮ้ยหมอก
นี้
หมอกแบบนี้
โอ้โห
เฮ้ยมามา
One enemy remaining.
Not ready.
ฮึบ
Molly.
มอลลี่แบบไม่เกรงใจใคร ตีเสร็จละ เฮ้ย
ไม่อยากมันไม่ออกมา ยิงก็ไม่อยากให้มันออกมา
อุ้ยระเบิดแตกขานะ
Blocking sight there.
ได้ไปได้แค่นี้นะ
หมอกจะหมดรอแป๊บ
ในยิงได้แค่นี้เอ้ยแฟงมา
ว่า
ระวังหลัง
การมาพูดกูส่งโปเกมอนไปละพี่เจฟในในส่งโปเกมอนไปละไม่ต้องไปดูละโปเกมอนในทำงานได้ดีมากดู
ความตึงระดับอภิมหาการามังกร เฮ้ยไฟร้อน แล้ว
Down you go. Launching smoke. Stim beacon down.
ไม่มีใครในไซต์ใช่ไหมไม่น่ามีหรอก ไม่มีหรอกมั้ง เฮ้ย
Spike planted.
อะไรอะพูดกรรมดิไปเลยพิกาจู
ร้อย
โดนแดด
ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบเจ็ด
Molly.
พิกาจูโดนแดด
เดี๋ยวไปเจ็บรอให้เจ็บรอเป้าให้
ขวาได้ทางขวาได้
เฮ้ยเฮ้ย
One enemy remaining.
Now we're cooking.
จบแล้วทำไมมีแต่ลูกสอง
ยังอยู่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 
อ่าเวนดอลเวนดอลให้ตามทีได้ไหม
Spike planted.
อ่าหลัง
Fire in the hole!
ไปเป็นเพื่อนโห เทปตุยวันตุย
Goner.
สวย ผงคลาสสิก
เล็งไม่ไป
หุ้ยโอ้โหจะรีบว่ะ
ให้คอมโดนเป้งหมดเลย
เหี้ยไปหัว
Sorry, kid.
ระวังนะระวัง
ไม่มีกระสุน
Last player standing.
โอ้ย
เมื่อกี้จะวิ่งไปข้างขวา
เบรก
ลูบินบิเขา
<laughs> ลูกบินมีเข่าไม่ใช่มีหูมี
Enemy spotted B.
มันโปรมันโปร
มัน professional
บอดี้ครับตามตามนี่ไปเลย ยิงแม่งชัด
ไอตัวนั้นคืออะไรกัน
เฮ้ย
Hi! I'm pissed!
Toxin screen down.
กูมันมีทำการแฟงด้วยดิ
โอ้โห เล่นเล่นโกงไม่โดนหัว
เฮ้ย เฮ้ย รอดเฉย
เฮ้ยพี่เทพ ตั้งเร็วพี่เทพตั้งเร็ว
ไปหมดเลยเหรอ
ไม่มันนี้
ทิ้งกูแล้ว
Reloading.
ไป ไปเกิดพี่เจ
Enemy
ฮออยู่ฮอตัวอยู่ฮอตัว
เออฮาบอฮาบออยู่หอฮาบออยู่หอ
เฮ้ยแคบไอสัตว์
เอ็มซีตัว
ใช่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 
พี่เทพยืนซ้อนกันไหนในเสี่ยวแล้วเกิดว่าจะยิงใครมันจะ
Enemy spotted B.
เทพกันแน่
เอ้ย มันมีสองตัวนี่หว่า
Toxins going up.
Toxin screen down.
One enemy remaining.
เฮ้ย เกิน
โอ้ยนั่นแหละโอ้ยนั่นแหละหลังว่าหลังหลัง
Ten seconds left.
สมองถึงโท
ลากมา
Enemy spotted A.
ลากเลยเมื่อกี้ไม่พยายามเดินเดินลาก
Spike planted.
Sorry, kid. Hot shot.
อุ้ย
ขอหน่อยแล้วกัน
อุ้ย ตกใจ
เบอร์คนตายมามีอาถรรพ์ด้วย
อ้าว วิ่งไปนู้นอีก
ไปแล้ว
Down and out. My ult's ready.
เฮ้ยเหี้ยอะไร
Spike down A.
แล้วกูได้แล้วกูได้ช่วยได้ไงเนี่ย damage ดีป่ะ damage ของหุ่นวะ
Right here.
Spike planted.
เว้ย
Deploying drone. เจอเดี๋ยวมึงเจอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
Out of here.
มึงมึงดูมึงดูไวเปอร์เดี๋ยวมึงดูไวเปอร์ที่กูส่งมาแอดมิน
เฮ้ย ข้าง